อีกอีก
สบายดีทุกคน มื้อนี้เราก็อยู่ลาวบ่เป็นเนาะ อยากจะแกล้ง อยากจะแกล้งเด็กน้อย มีสามคน ที่จะออกคลิปกินไก่ซี้นดำนำกันเด้ มีใบเตย ใบตาล ใบตอง แล้วมื้อนี้เราก็สิได้แกล้ง แกล้งด้วยวิธีใด เราไปลุ้นนำกัน แต่ตอนนี้เรายังบ่มีเครื่องมือที่จะแกล้งพวกเขา เราก็สิได้ออกไปร้านแป๊บหนึ่ง หลังจากที่เราไปมาแล้วเรากลับมาแล้วก็จะชวนพวกเด็กน้อยสามคน ไปถูกแกล้งเนาะ ไปถูกแกล้งกัน บ่รู้ว่าข้าพเจ้าจะโดนด่าหรือว่าจั่งใด แต่อยากแกล้งเนาะ โอเค ไปเจอกันตอนเราเริ่มแกล้งกันเลย ไป ทุกคน ตอนนี้เราได้ไป ตอนนี้เราได้ไปซื้อเป๊ปซี่มาแล้วเนาะ เอ้า ยากเลยนะ นี่อะ เราได้ไปซื้อมาละ บัดนี้เราสิไปลักไปจัดสถานที่ก่อนว่าสิกินเป๊ปซี่แข่งกัน ถ้าไผกินหมดก่อนจะได้ครอบครองสเก็ต เซิร์ฟสเก็ตยี่สิบสี่ชั่วโมง เพราะว่าเด็กน้อยมักขี่สเก็ต
Okay.
ข้าพเจ้าก็สิไปเตรียมสถานที่แล้วก็สิแกล้ง เตรียมตัวแกล้ง ยังบ่บอกว่าสิแกล้งกินเป๊ปซี่ กินเป๊ปซี่แต่จะกินแบบใด จะแกล้งแบบใดเนาะ เราไปเจอกันเลย มา ตอนนี้เรา นี่เนาะ คือส่วนผสมที่เราจะใส่กับเป๊ปซี่ เพื่อไปแกล้งสองคนนั้น ว้าว เฮ้ย มาว่ะ
มาอย่างน้อย มันจะดุมันจะแบบ
มามามา นี่เนาะ
อืม
อย่า อย่า อย่าดราม่าเลยสองคน
หน่อยโพดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ได้ปะ
อืม
เนาะ
กำลังให้
เนาะ เราได้ส่ำนี้แล้วเนาะ เอาส่ำนี้ก่อนบ่
อืมก็ได้
ได้ปะ บ่ได้กินบ่ได้กิน
ว่าเออพอแล้วพอแล้วมันสิบ่
ลองชิมเบิ่งลองชิมเบิ่ง
<laughs> หนูทดลอง
เมื่อกี้นี้ได้ชิมเบิ่งแล้วเนาะ มัน ยังบ่เค็ม จะได้ใส่ลงไปอีก หลายๆเลยเนาะ
สิเค็ม เค็มหน่อยหนึ่ง
โอ้โห ทุกคนตอนนี้ตัวนี้จะมีน้ำปลาอยู่ในอยู่ในนี้ และตัวนี้เป็นเป๊ปซี่โคตรซ่า เดี๋ยวมื้อนี้เราจะมาแข่งกันไผสิกินเบิดกันกันเนาะ โอเค ตอนนี้เราได้จัดเตรียมสถานที่แล้วแล้วเนาะ ต่อไปเราจะไปเอาเป๊ปซี่แล้วก็ชวนเด็กน้อยมาถือแกงเนาะ ไป มา มื้อนี้เนาะเราสิมาแข่งกินเป๊ปซี่สองคนนี้ หรือว่าจะให้ไอ้แข่งนำบ่เอ้ยอย่าอย่าให้สองให้สองสองสองคนกินเพราะว่าไอ้แข่งตัวที่บ่แพ้ไอ้
น่า
อ่าสิกินหนึ่งจอก แล้วก็ผู้ใดที่กินเบิดก่อน จะได้ครอบครองเซิร์ฟสเก็ตยี่สิบสี่ชั่วโมงเนาะเนาะ
เดี๋ยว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 
ฮะ
เดี๋ยวสิเพิ่มให้
เพิ่มเป็นเท่าไหร่
เราเป็นครอบครองหนึ่งอาทิตย์เลย
อ้าว ครอบครอง จะได้ครอบครองหนึ่งอาทิตย์เนาะ
หนึ่งอาทิตย์
หนึ่งอาทิตย์เนาะตัวนี้เนาะ ตอนนี้เราสิ ไปบ้านเรา จัดสถานที่เลยวะ
Okay.
โอเค
ไปไป
เลย
ไป
อ่าขอใช้พลัง
มาทุกคน อันนี้ก็เป็นเป๊ปซี่ของเราที่เอาไส้นี่มาแล้วเนาะ อันนี้ก็เป็นของรางวัล ใครที่ชนะจะได้ครอบครอง
หนึ่งอาทิตย์
หนึ่งอาทิตย์เนาะหาน้องก้อนใส่ อ่ามาลุ้นกันมาลุ้นกันไผ่ชีเบิดกันกัน คิดว่าไม่ไผ่นี่
มาหมดเลย
ปั่นกันเถอะพูดละน้อย คิดว่าไม่ไผ่ที่ชนะ
โอเคโอเคโอเค
มาอาจจะเป็นคน
เฮา
เบ็ดต่อเลย
ถ้าถ้าไปตองชนะให้ให้ไปตัน ให้ไปตันขี้นำไหน
ว้า
ก็ให้ขี้นำ
ก็ได้
เย็นเย็นให้ไปตองหลายกว่าไปตาน
อ่า
พอพอพอ
เพราะว่ามันจังบ่กินเปรี้ยวกันเนาะ
ทอก
โอ้
ทอกของไปตานออกอีกน้อยนึง
ซ่าขนาดเลย
ทอกของไปตานออกอีกน้อยนึง
ฮะ
ทอกทอกใส่ของใบตอง
พอแล้ว พอแล้วพอแล้ว
หน่อยนึง
ปอ
เอ
อ่า
ออันจังสม
มาเดี๋ยวอย่าฟ้าจับอย่าฟ้าจับทุกคนทุกคนเอามือวางไว้โต๊ะก่อนวางไว้สิ
เอามือวางไว้โต๊ะ
เอามือวางไว้โต๊ะก่อน
เจ็บศอก
อ่า ไผ่ซิเบิร์ดกันกันเนาะ เอามาลุ้นกัน
ยืนกินเอาบ่
ฮะ
ยืนกินเอาบ่
ยืนกินเหรอบ่
บอบอ
ให้นั่งกินเอาเนาะ
อ๋อนางกินมานานเมื่อใดยืนยืนมันจังลงไว
มา
ยืน
อ่า
ยืนมา
ยืนมันจังลงไว
ได้ไหม
ตั้งออก
มายืนกินเนาะของรางวัลเราก็จะยืนนี่เนาะ เอามือวางตรงโต๊ะสิ
เอาว่าเหอะ
แต่ก็ต้องก้มหนึ่งไอ้น้องหนึ่งฮอตสามละเออสามสองหนึ่งแล้วไปเลยนะ มา สาม สอง หนึ่งไป
หวี
ความรู้สึกมันเป็นยัง มันเป็นยัง
ปลาอยู่แบบซีมันคืออันนั้นคือไหลก็เก้า
แล้วได้กินบ่
ได้กินบักหลายพี่
กืน กืนเลย
จะคืนไปตามจะจะคืน ไปตองจะคืน
สาม
สามคืนโอ้
สามบอสันกันหนึ่ง
ชุดแกงเนาะ
สมพรน้องมันฟ้า
อ่าถึกแกล้งถึกแกล้ง มาต่อมาเจ้าของแท้มาแล้ว
เปิดบ่ได้
เอาเจ้าของแท้มาแล้วต่อมาตัวนี้เป็น
ยัง
ตัวนี้เป็นแกล้งซื่อๆเนาะ เดี๋ยวไอ้ไปเอากันแป๊บนึง
เค็มเลย
มาตอนนี้เป็นเป๊ปซี่แท้แล้วเนาะของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ วันนี้ซีบุทึก
น่าจะดมกลิ่นก่อนนะ
เออเอ้ยให้บอกบดมเนาะมากินแข้งแท้วันนี้
ไอเด็ดพอให้ดมตอน
วันนี้จะเปลี่ยนกติกาใหม่เนาะถ้าใครกินเบิดก่อนจะได้ครอบครองสองสี่ชั่วโมงเท่านั้นเนาะ
บอ
สองสี่ชั่วโมง
บอ
อ่า อ่ามันซาตัวนี้จังเป็นของแท้ มา
เดี๋ยว
เอาซ้ำไหน ตัวนี้ของแท้
เครื่องนึงบ่มันกินสดๆมันกินยากเด็ด
อ่าเอาไหน
หลายโพดนะฮะนะมันสิกัดคอ
กิโล มาวันนี้เขาจะเอาแท้แล้วเนาะ น้ำหนึ่งพันสามเด้อวันนี้ของแท้แล้วของแท้แล้ว
เอามือวางไว้โต๊ะ
วันนี้ตัว มือของไอ้ตัว ตอนนึงงั้นใบตาลกับกินเบิดได้หันตัวนั้น
อือฮึ
มา
เหมือนไอเดี๋ยว
หนึ่ง
เอาบ่ให้จับเทื่อ
สอง
ผิดกติกาแล้วสิบอกเด้อ
สามไป เอาเอาเอายิงกันเอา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  ใบตาลเบิดก่อน
จานเบิดก่อน
โอ้
หน่อยเดียวเท่านั้น
ใบตาลเบิดก่อน
วินาทีเดียวเท่านั้น
โอ้ my god
เก็บปาก
จังไหนนี่อันนี้คือคนแพ้เนาะ
หาสีออก
แล้วนี่ก็คือคนชนะอ่า
เสียบคอ
คนชนะจะ มีรางวัลไปก็คือเซิร์ฟสเก็ต ไปตัน จะจะไปเห็นอย่างกับมันถ้าได้ไปสามสี่ชั่วโมง
เอาไปม้างเลยตัดเอาไปม้างเลย
เอาไปมากมาได้เนาะ ไปตันที่จะไหนไอให้ไปตันขี่
ม้างเป็นเลย
หนึ่งมือสามสี่ชั่วโมง
หนึ่งอาทิตย์
จักขี่ตอนไหนก็ขี่
หนึ่งอาทิตย์
หนึ่งมือเท่านั้น
อาทิตย์
นี่นะ
อาทิตย์อาทิตย์
เอา หาไปของรางวัล
ทุกคนเขาจะเอาคืนไอเด็ดนะ
อ่า อ่า
มื้อไหน
มาว่าเมื่อ
จะเอาคืนยังไงล่ะ
โอเค
บ้าบ้า เอาตัวสัตว์มาลอกเรา
อย่าเลย
เฮาโหที่ตัวสัตว์เรายานที่สุดก็คือ กับแก
<laughs>
ถ่ายคลิป สิลอกไปเตยนำเอาเอาไปเตยกับไปเดนมาลอกน้ำกัน
นี่เนาะเอาส่วนที่เหลือใช่จังไหนให้เจ้าเอกินให้เบิดเนาะให้เจ้าเอกินให้เบิดผู้เดียวตัวนี้มาเข้ามานี่เข้ามานี่
บ้าบ้า
ตัวนี้จะให้
กินหน่อยเดียว
ข้าจะลองไปเล่นก่อน
ตัวนี้จะให้เจ้าเอกินเบิดเลย ชิมมึงเหรอ
ตลาดตลาด
บอกเด้บอกพอเลย
ไม่ต่างขี่แล้ว
ให้เจ้าเอชิมเนาะ
บ่มีน้ำปลาจ้ะ
มีมีน้ำปลาน้ำปลา เอ็น่า ตัวจะไม่มีจังเลย
แน่เนาะ
นี่เนาะคนได้รางวัลขี่ย่างง่ายเลย เฮินนะเฮินนะเฮินนะ เตียเอ้ย คุณ
ธรรมดาเลย
โอเค ตอนนี้เราก็ได้มอบรางวัลให้ใบตาลไปแล้วเนาะก็คือเซิร์ฟสเก็ตครอบครองยี่สิบสี่ชั่วโมงเนาะ
หนึ่งอาทิ
อ่า
ตย์ ไม่แหละ
เฮ้ยเมื่อกี้นี้เพิ่นก็ไปลองขี่แล้วเนาะยี่สิบสี่ชั่วโมงพอแล้ว
หนึ่งอาทิตย์
ไอ้ก็บ่ได้ขี่เลย
อ้าว พี่เอว่าว่าหนึ่งอาทิตย์
<laughs> อ่านั่นเป็นการลอกกินน้ำปลา
เดี๋ยวสิซื้อให้ใหม่มาทุกคนเลยอ้าว
ฮะเจเอสิซื้อไหม
ขี้ตัว ขี้ตัว
เอาแล้วถ้าถ้าเห็นอย่างถึกใจเด้แบบทุกมื้อนี้บ่ถึกใจปานใดเว้ย
เจเอถ้าคลิปนี้ฮอตอันพันไลค์ซื้อซื้ออันนั้นให้เขาไหม
บ่ต้องซื้อให้เรา
แม่น
ซื้ออันล้อเดียวนะ
แมน
<laughs>
แล้วเดี๋ยว
เดี๋ยวถึกหวยรางวัลที่หนึ่งก่อน
สกูตเตอร์
ถ้าเจถึงหวยสี่ร้อยล้านกันเนาะ
Okay.
เจ๊หันมาซื้อ
สำหรับคลิปนี้กะสิขอจบแล้วเนาะ
ขอจบเพียงเท่านี้
ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตาม เพื่อให้พวกเรามีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปอีกเนาะ
คนคนละหนึ่งไลน์เด้อ
สองไลค์ก็บ่ได้ว่ะ
สองไลค์มาได้คนละหนึ่งไลค์ก็พอเนาะ
เอาแบบไลค์แล้วก็กดอีกเทื่อหนึ่งเด้
บอ
<laughs>
มามา
พอดีอันเรา
โอเคเจอกัน
บาย
บาย